งานเดินท่อประปาในงานอาคาร ประเด็นนะมันอยู่ตรงนี้ เดินท่อประปาในงานอาคารไม่ใช่ประปาหมู่บ้านเห็นไหม แบบนี้ข้างล่างครับเป็นประปาในงานอาคารหรือประปาหมู่บ้านเนี่ยแบบนี้ เอาค่างานเดินท่อในงานอาคารมาใช้ได้ไหม ไม่ได้นะสั้นๆนะครับว่าไม่ได้ แล้วในนี้ครับท่านเห็นไหม เดินท่อมันวุ่นวายไหมครับ มันต้องผ่าผนังมันต้องวางแผนล่วงหน้ามันต้องกำหนดจุดวางจุดให้มันแน่นอนถูกต้องไหมไม่แน่นอนงานเข้าอีกถูกต้องไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยค่าแรงที่ได้มันค่อนข้างสูงท่อขนาดใหญ่ขึ้นยิ่งสูงไหม ยิ่งสูงนะครับอยากให้ดูตรงนี้นะครับนะ พวกกาวพวกเทปพันเกลียวนะครับข้อต่อนี่ไม่ได้หมายถึงอะไรครับ ไม่ได้หมายถึงก๊อกน้ำนะ ก๊อกน้ำพวกนี้ท่านคิดแยกออกมาเป็นชิ้นเลยนะครับว่าราคามันเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เพราะราคามันสูงไหมครับแต่ข้อต่อมัน5 บาท 3 บาทเข้าใจไหมไม่ต้องเสียเวลาครับเขาบอกให้ท่านคำนวณแบบไหนกาวเทปพันเกลียว เขาให้ท่านคิดจากค่าวัสดุท่อครับคิด 50% เข้าใจไหมครับ แล้วราคาค่าแรงคิด 30% ของค่าอะไร ของค่าท่อ ของค่าวัสดุท่อ ค่าทดสอบต้องคิดนะครับคิดให้ผู้รับจ้าง ไม่คิดเขาไม่ทดสอบ งานเข้าเราไหม งานเข้าสิอย่าไปคิดว่าอะไรก็อยู่ในค่าเฟกเทปนะครับไม่ได้นะครับเพราะการทดสอบท่อน้ำมันควรทำเป็นปกติไหมครับ ทุกหลังอยู่แล้วมีเคสหนึ่งนะนี่เล่าให้ฟังผู้รับจ้างทิ้งงาน แต่ตอนทิ้งงานได้ทำงานท่อไว้แล้วด้วยถูกต้องไหม อ้าวผู้หน่วยงานกรมพัฒนาชุมชนก็หาผู้รับจ้างใหม่มา แต่ผู้รับจ้างใหม่เขาไม่ได้มีขอบเขตของงานท่อด้วยนึกออกไหมครับเพราะมันงานทำไปแล้ว แต่ผู้รับจ้างรายเก่าได้ทดสอบท่อไว้ไหม ไม่ได้ทดสอบผู้รับจ้างรายใหม่อยู่ก็มาฉาบมาก่อมา ทำตีฝ้าอะไรนะครับเรียบร้อยเสร็จทีนี้อัดน้ำเข้าไป เรียบร้อยตั้งหลัง มันไม่ทากาวไว้ <laughs> เรียบร้อยตั้งหลัง มันวางยาไม่ทากาวไว้ อ้าวเพราะฉะนั้นอันนี้คือประปาหมู่บ้านแต่เมื่อกี้เราผ่านตามมาแล้วว่าฉบับที่5ตีความว่ามันคืองานอะไร งานอาคารถูกต้องไหม แต่ถ้าท่อประธานหมายถึงท่อใหญ่ๆของการประปานะครับเอาทีนี้มาดูที่นี่ตัวอย่าง อันนี้เพิ่งใส่เข้ามาไม่นานนะครับว่างก็ทำไปเรื่อยครับอันนี้สมมติท่านจะทำ นะครับสมมติท่านจะทำ ตัวอย่างนะประยุกต์จากหลักเกณฑ์งานก่อสร้างชลประทานแต่เราคิดภายใต้หลักเกณฑ์งานอะไรครับสมมติ งานอาคารแต่เนื่องจากว่างานอาคารนะครับมันไม่ได้เหมาะกับเราถูกไหมเข้าใจไหมครับเพราะมันเป็นงานเดินท่อในอาคารมันยากมันแพงมันซับซ้อนและที่สำคัญมันไม่มีค่าจ่ายอย่างอื่นที่ครอบคลุมอ้าวเราไปดูงานชลประทานเราไปเจอว่างานท่อ PVC ท่อ AC ท่อ HDPE ครับมันคิดแบบนี้ คิดว่า นะครับคิดเป็นราคาต่อหน่วยมานะครับคิดว่าในงานนะครับในการเดินท่อ1เมตรนะครับมันใช้ค่าอะไรบ้างเราก็มาดูนะครับค่าท่อพร้อมอุปกรณ์รวมค่าขนส่งถึงสถานที่ก่อสร้างพอเราไปดู ลักษณะงานของเราท่านต้องแยกตั้งแต่ต้นนะครับว่าท่อของท่านเป็นอะไรเป็นท่อตรงแล้วข้อต่อนะครับท่อตรงแล้วข้อต่อหรือท่อแบบปลายบานท่านกำหนดแบบไว้อย่างไรเข้าใจไหมครับเพราะราคาเท่ากันไหม แล้วที่สำคัญถ้าเป็นท่อแบบปลายบานท่านตัดอะไรออกไปได้ ข้อต่อถูกต้องไหมครับตำแหน่งทากาวลดลงด้วยไหม จินตนาการตามไหมครับแสดงว่าสองท่อนมาชนกันเนี่ยมันมีการทากาวแค่จุดเดียวถูกต้องไหมครับแต่ถ้าเป็นข้อต่อทากาวกี่จุดโอเคท่านเข้าใจแล้วทีนี้มาดูครับ ถ้าเราไปใช้ค่าแรง 30% สูงไหม ในนี้ก็บอกว่าให้คิดค่าแรงประกอบรวมค่าอะไรด้วยเนี่ย ทดสอบแค่กี่เปอร์เซ็นต์ของค่าวัสดุ 15% ของค่าวัสดุแต่คำว่าค่าวัสดุเขาไม่ได้บอกว่า 15% ของค่าท่อนะ เขาบอกค่าวัสดุถูกต้องไหมครับกาวเป็นวัสดุไหม เป็นไหมครับเป็นสิกาวก็เป็นวัสดุข้อต่อเป็นวัสดุไหม มาเราก็มาดูว่าเราคิดค่าอะไรบ้างนี่ผมทำตัวอย่างให้ดูนะครับอ้าวเราไปเปิดแล้วท่อ2นิ้ว นะครับ4เมตร262 บาท นะครับ อันนี้ท่อต่อไปครับข้อต่อนะครับ18 บาทสมมุตินะครับนี่คือสมมตินะได้แล้วต้องเป็นราคาที่ไม่รวมอะไร ไม่รวมแวตแต่คิดค่าขนส่งได้ไหม ได้นะครับโอเคนะครับเราได้แล้วมาดูกาวเราจะคิดค่ากาวยังไงนะครับอันนี้ผมสมมุติว่าเป็นราคาไม่รวมแวตนะแต่ของจริงนะครับอย่างเช่นท่านเอามาจากไทยวัสดุเขารวมไหม รวมต้องถอดแวตออกไปนะครับโอเคนะครับสมมติว่ากาว ที่เราสืบได้เราจะหา 1,000 มันไม่มีมันมีแค่500ถูกต้องไหมครับสมมติ200 กว่าบาทมาดูทีนี้เราก็มาดูครับเราคิดราคายังไงนะครับท่อ1ท่อนยาวกี่เมตร4 เมตรกี่บาทครับ สมมุติ200 กว่าบาทแต่เราต้องทาน้ำยากี่จุดครับหัวท้าย2จุดหัวท้ายแต่ถ้าปลายบานกี่จุดจุดเดียวแต่ละจุดใช้น้ำยาเท่าไหร่มันก็ไปมีของท่อน้ำไทยนี่แหละครับเขาก็มีอัตราอยู่ว่า1จุดใช้ 5.1 กรัมแต่เขาหมายเหตุว่าต้องเผื่อเช่นอะไรครับติดนิ้วมามั่งติด นึกออกไหมครับอีกเท่าไหร่ 20% เพราะฉะนั้น เราทา2จุด จุดละ 5.1 กรัมคูณกับอะไรครับ 1.2 คืออะไร เผื่อ 20% ไงเพราะฉะนั้น 1.1 ท่อนนะครับใช้กาวกี่กรัม1ท่อนคือ4เมตรใช้กาวกี่กรัม 12.24 เราก็ได้แล้วว่ากาวเท่ากับเท่าไหร่ครับ1ท่อน 12.24 กรัมเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่าไหร่ครับ1กระป๋องมัน288หารด้วย500 ซีซีนะครับ500 กรัมนั่นเองนะครับแล้วนะครับคูณด้วย 12.24 กรัมเพราะนั้น1ท่อนของท่อ4เมตรใช้กาวเท่าไหร่กี่บาท 7.03 05 ถ้าเป็นท่อปลายบานก็ลดลงครึ่งหนึ่งถูกต้องไหม โอเคนะครับวัน1ชิ้นข้อต่อ1ชิ้น 18.29 เอ้ย26แต่ถ้าเป็นท่อปลายบานมีไหม ไม่มีตัดออกไปเพราะฉะนั้นรวมแล้ว1เมตรนะครับ4เมตร1ท่อนใช้นี่คือค่าท่อนี่คือค่ากาวนี่คือค่าอะไรครับ ค่าข้อต่อตรงรวมเป็นเท่านี้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นท่อปลายบานไม่มีอันนี้ก็ครึ่งเดียวถูกต้องไหมครับ คิดในลักษณะแบบนี้เราก็เอามาคำนวณเป็นราคาต่อเมตรได้เท่าไหร่ครับเนี่ย อันนี้ค่าวัสดุวันค่าแรง 15% ก็คือคิดจาก 15% ของค่าอะไร ของค่าวัสดุทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ครับ40เท่าไหร่43 บาทเพราะนั้นเราก็เอารวมทั้งสิ้นทั้งหมดเท่ากับ ค่าวัสดุบวกค่าแรงแล้วก็หารด้วยความยาว1เมตรเราก็จะได้ราคาท่อต่อ1อะไรครับ1เมตรแต่งานของเรามันมีงานขุดดินด้วยไหม มีงานกลบคืนด้วยไหมขุดดินท่านอาจจะไปยืมงานขุดเปิดหน้าดินหรือขุดดินของชลประทานได้ไหมครับประมาณ18 บาท20 บาทได้ไหม ขุดคืนอาจจะตีคร่าวๆไปเลยว่าประมาณ1 ใน 3ของค่าขุดได้ไหมครับหรือคิดมาจากการเกลี่ยดินนะครับที่เขาล้มกองดินนั่นเองนะครับก็ประมาณ 7-8 บาทเป็นต้นได้ไหม โอเคนะครับแล้วก็คูณ factor F อะไรเพราะถ้าท่านตีความว่ามันเป็นงานอาคารท่านคูณ factor F อะไรครับ อาคารถูกต้อง นะโอเคนะครับพอเข้าใจนะนี่ยังไม่รวมค่าอะไรครับขุดดินฐานรากและถมคืนโอ้ยลืมไหมครับ เกินไป2 นาที เลิก พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะ9 โมงเช้าผมบอกแล้วนะย้ำอีกทีพรุ่งนี้ผมสอนถึงเที่ยงเท่านั้นนะครับหลังจากนั้นผมต้องเดินทางไปเชียงใหม่นะ ระหว่างทางต้องแวะหอมแก้มคนนู้นคนนี้อีกนะมันต้องใช้เวลา โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับพรุ่งนี้เจอกัน